สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับพี่เอ็มพาเที่ยวเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้พี่เอ็มมี location จะพาไปเที่ยวไหนนะครับ เที่ยวไปขี่ไปเรื่อยๆไปไปหา ที่เที่ยวดีๆนะครับผม โปรดติดตามชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ที่เอ็มด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเดินไปที่ไหนติดตามกันเลยครับผม อ่าวันนี้เราก็ถึงปากทางวัด สำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับ อ่าครับ ประชันเราเรื่องเลยครับอ่า พร้อมแล้วขึ้นเลยนะครับ ต้องปิดส่งขึ้นไปอย่างเดียวครับค่อนข้างชันเลยครับผม โอ้ ขึ้นต่อเนื่องนะครับผม อ่ามีทั้งคนเดินขึ้นเดินลงเขานะครับก็ค่อนข้างสูงเลยครับผม แต่เราขึ้นต่อเนื่องนะครับผม ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรครับขาขึ้น ก็สูงครับสูงอยู่ นี่เราก็มาถึงด้านบนแล้วครับอ่าเดี๋ยว พักรถเลยครับ อ่า โอ้โหเรื่องเลยครับ นี่ก็บรรยากาศบน เมืองศรีราชานะครับ สวยครับสวย อ่าเราก็ไปบนด้านบน สำนักสงฆ์นะครับ ไปต่อครับ อ่าผมตอนนี้ผมก็มาถึงวัด สำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับครับเชิญบรรยากาศด้วยนะครับ
ขอเจริญศรัทธาสาธุชนคนใจบุญ ที่ขึ้นสู่สถานลานบุญลานธรรมด้านบนนี้ ปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็รายละเอียดของการปฏิบัติธรรมนึกแก้ประจำกายของพญานาคราช ไม่ได้มีมาตั้งแต่กำเนิดต้องอาศัย
อ่าครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของเมืองศรีราชาครับจากบนสำนักสงฆ์ เขาพระครูนะครับ บรรยากาศเลย
ที่ขึ้นสู่สถานลานบุญน้ำก็ เดี๋ยวท่านใดเดินทางมาใหม่ๆเอาดอกไม้ไปไหว้พระพุทธ แก้วสารพัดนึกแก้วประจำกายของพญานาคราช ไม่ได้มีมาตั้ง ขอประชาสัมพันธ์บอกบุญนะครับด้านบนนี้ที่เป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับก็ไม่นานนาทีนะครับตอนนี้ก็
อ่าครับสำหรับทริป เที่ยวสำนักสงฆ์เขาพระครูครับผมที่บนยอด บริเวณวัดนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ใช้ผู้ชมนะครับทางสำนักสงฆ์เขาพระครู
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่างๆกด
นะครับก็ชมโครงการลานปฏิบัติธรรม
กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อันนี้นะครับจะได้นำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกนะครับผม
ระเบียงตัว
สำหรับวันนี้ก็ทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับท่านใด